กุ๊กไก่ทำอยู่ที่นะคะ บริษัทโค้งชีมูลทีมสามเจ็ดห้า GET RICH นะคะพี่น้องคะอ่านะคะ ในการทำมาในการทำงานของอากุไก่นะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้รถนะคะทำงานอยู่ที่บ้านตอนนี้ก็ยืนพูดอยู่ที่บ้านตัวเองนะคะ พี่น้องคะก็ไม่จำเป็นต้องใช้รถนะคะอ่าเดี๋ยวกุ๊กไก่ขอทัก โอเคขอบคุณมากค่ะโกซานนะคะ แชร์เรียบร้อยแล้วอ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวกุ๊กไก่นะคะ บอกแล้วว่านะคะขอแนะนำบริษัทที่กุ๊กไก่ได้เข้ามาทำนะคะ ที่ยืนทำอยู่นะคะ ที่ทำอยู่ที่บ้าน แล้วก็สามารถที่จะทำอยู่ที่ไหนได้คือบริษัทโค้งชีมูล แต่กุ๊กไก่ทำอยู่ที่ซีมสามสามเจ็ดห้า GET RICH นะคะ โค้งชีมูลคืออะไรนะคะ บริษัทโค้งชีมูลคือบริษัทเครือข่ายขายตรงสีขาวนะคะ พี่น้องคะสีขาวคือเอ่อเป็นบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะคะพี่น้องคะถูกต้องทั้งแผนระบบแผนไบนารีนะคะ แล้วก็สินค้านะคะ ได้ผ่านสคบคือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเรียบร้อยนะคะ เมื่อวันที่สองกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะคะ บริษัทโขงชีมูลอยู่ที่ไหนคะผู้ไก่นะคะ บริษัทโขงชีมูลอยู่ที่ไหนเดี๋ยวผู้ไก่จะพาทุกท่านนะคะไปทำความรู้จักกับบริษัทโขงชีมูลนะคะ ยานแม่ของอาผู้ไก่นะคะว่าอยู่ที่ไหนนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันนะคะ สวัสดีค่ะอาพิชิตนะคะ สวัสดีค่ะ อ่านะคะพี่น้องคะ บริษัทโขงชีมูลนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลสำราญอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะคะ อยู่ที่นั่นนะคะพี่น้องคะอยู่ในบนเนื้อที่ของตัวเองนะคะ อยู่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งเรียบร้อยนะคะ พี่น้องคะ ขอบคุณข้อมูลจากโกซานนะคะ ข้อมูลของบริษัทนะคะ รายละเอียดนะคะ โกซานก็ได้แชร์ลงไปในในในไลน์ให้แล้วนะคะพี่น้องอ่านตรงนั้นแล้วก็ฟังที่ผู้ไก่พูดจะได้ประกอบกันนะคะ ประกอบกันว่าพวกเรานะคะทำงานที่ถูกกฎหมายนะคะ ได้รับ รับรองนะคะ ผ่านสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเรียบร้อยนะคะ แล้วตอนนี้ผู้ไก่ก็กำลังนะคะ พาพี่น้องทุกท่านนะคะ ไปทำความรู้จักกับบริษัทโขงชีมูลนะคะ ว่าอยู่ที่ไหนนะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะว่าบริษัทโขงชีมูลตั้งอยู่ที่ตำบลสำราญอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะคะ พี่น้องคะสำนักงานของบริษัทโขงชีมูลนะคะ อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซียโสธรนะคะ พี่น้องคะอุ้ยผู้ไก่พูดเหมือนตาเห็นเลยนะคะอาผู้ไก่ตาเห็นแน่นอนเพราะว่าได้ไปเยี่ยมชมสำนักงานของบริษัทมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องคะตรงนั้นเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นสองคูหาตกแต่งเรียบร้อยนะคะ มูลค่าของบริษัทตรงนั้นนะคะ ที่ตั้งตรงนั้นที่เป็นสำนักงานก็จะมีมูลค่าประมาณ หกถึงเจ็ด ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ พี่น้องคะตรงนั้นเป็นทรัพย์สินของบริษัทไม่ได้เช่าก็อยู่นะคะ บริษัทก่อร่างสร้างตัวมาเมื่อปลายปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะคะพี่น้องคะแต่มาผ่านสกบเมื่อวันที่สองกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะคะผ่านถูกต้องตามกฎหมายทุกๆอย่างเลยนะคะ แล้วบริษัทของเรานะคะก็ยังมีโรงงานผลิตสินค้าด้วยตัวเองนะคะตั้งอยู่บนพื้นที่ของตัวเองนะคะพี่น้องคะแรกเริ่มเดิมทีนะคะก็ผลิตกันอยู่แค่ใต้ถุนบ้านเท่านั้นเองนะคะพี่น้องแต่ณตอนนี้ทรัพย์สินของบริษัทมีมูลค่ามากกว่าสามร้อยล้านบาทแล้วนะคะพี่น้องมูลค่าทรัพย์สินของบริษัทโขงชีมูลมากกว่าสามร้อยล้านบาทนะคะพี่น้องพี่น้องฟังไม่ผิดนะคะทรัพย์สินของบริษัทโค้งชีมูลนะคะเริ่มแรกเดิมทีทำกันอยู่แค่ใต้ถุนบ้านเองแต่ตอนนี้มูลค่าของบริษัทมากกว่าสามร้อยล้านบาทเออนะคะอันนี้คือนะคะบริษัทของเราแล้วใครเป็นผู้บริหารของบริษัทเธอล้าผู้ไก่นะคะผู้บริหารของบริษัทโค้งชีมูลนะคะคือคุณเอกนรินทร์อินตรัตน์นะคะคุณเอกนรินทร์อินตรัตน์เป็นใครนะคะเดี๋ยวผู้ไก่จะเรียกท่านประธานของเราว่าบอสเอกนะคะบอสเอกมีประสบการณ์ทางด้านงานเครือข่ายมามากกว่าสามสิบปีนะคะพี่น้องคะท่านประสบความสำเร็จเป็นมนุษย์เงินล้านในอาชีพเครือข่ายที่ท่านได้ทำมาก่อนที่จะมาเปิดบริษัทโขงชีมูลนะคะแล้วนะคะยังได้รับเป็นนักธุรกิจดีเด่นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าด้วยนะคะดีกรีของท่านยังเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทเครือข่ายหลายๆบริษัทนะคะที่เกิดขึ้นมาใหม่ๆนะคะด้วยความรู้ความสามารถประสบการณ์ของท่านบริษัทเครือข่ายใหม่ๆที่ เพิ่งเพิ่งเข้ามาเปิดนะคะก็มาให้ท่านนะคะเป็นที่ปรึกษาให้นะคะว่าจะต้องทำแบบไหนนะคะบริษัทถึงจะประสบความสำเร็จนะคะอันนี้คือนะคะดีกรีของท่านประธานของเรานะคะอ่าพี่น้องคะเดี๋ยวนะคะผู้ไก่ก็จะพาไปรู้จักกับบิ๊กบอสของเราอีกอีกคนหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอไปทักทายเพื่อนในไลฟ์แป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะโค้ชแอมมี่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอามน้องกีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ นะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวกุ๊กไก่จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับผู้บริหารของเราอีกหนึ่งท่านนะคะคือคุณกนกลักษณ์อินตรัตน์นะคะคุณกนกลักษณ์อินตรัตน์เป็นใครนะคะอ่ากุ๊กไก่จะเรียกท่านว่าบิ๊กบอสนะคะพี่น้องค่ะบิ๊กบอสเป็นภรรยาของบอสเอกนะคะพี่น้องค่ะบริษัทโค้งชีมูลไม่มีหุ้นส่วนนะคะพี่น้องบริหารงานโดยคุณเอกนรินทร์และคุณกนกลักษณ์อินตรัตน์นะคะ พี่น้องไม่ไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะเรื่องความมั่นคงของบริษัทเราไม่มีหุ้นส่วนนะคะไม่มีหุ้นส่วน คนอื่นมาหุ้นแต่ประการใดบริหารงานโดยบอสและบิ๊กบอสของเรานะคะ ก็วางใจได้เลยว่าบริษัทของเราเติบโตขึ้นมาด้วยความมั่นคงบริหารงานแบบแบบพี่แบบน้องนะคะพี่น้องค่ะบอสของเรากับบิ๊กบอสของเรานะคะก็มีความ มีความเรียกว่าเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีนะคะพี่น้องค่ะเออเดี๋ยวอบอ้อมอารีแบบไหนเดี๋ยวอากุไก่ก็จะมาเล่าในขั้นตอนต่อไปนะคะเออ อาชีพนักธุรกิจเครือข่ายนะคะพี่น้องค่ะ อาชีพนี้นะคะได้เกิดขึ้นมาทั่วโลกนะคะเป็นร้อยปีแล้วนะคะพี่น้องค่ะไม่ได้พวกเรามาทำกันเป็นทีมแรกนะคะเออนะคะทั่วโลกนะคะมากกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบประเทศนะคะก็เอาธุรกิจเครือข่ายตรงนี้นะคะมาเป็นอาชีพนะคะเพราะว่าเขาได้วิจัยมาแล้วกุ๊กไก่ไม่ได้วิจัยเองนะคะเอางานวิจัยของทั่วโลกมานะคะมาสื่อสารมาบอกกล่าวให้พี่น้องได้รับทราบนะคะว่า ธุรกิจเครือข่ายเป็นอาชีพเป็นอาชีพที่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ทุกทุกชนชั้นทุกวรรณะนะคะพี่น้องคะเพราะว่าอาชีพเครือข่ายเป็นอาชีพที่ลงทุนน้อยนะคะพวกเรานะคะไม่ต้องมีโรงโรงงานเราไม่ต้องสร้างลูกจ้างเราไม่ต้องมีนะคะส่วนบัญชีเราไม่ต้องทำก็ได้หรือว่าเราจะทำก็คือเป็นส่วนตัวของเรานะคะเราไม่ต้องรับผิดชอบในส่วนของเรื่องงานผลิตเลยนะคะงานผลิตเป็นหน้าที่ของบริษัทนะคะอย่างทีมของพวกเราสามเจ็ดห้า Get Rich เราก็นะคะบริษัทผงชีมูลเป็นคนรับผิดชอบเรื่องสินค้าทั้งหมดเป็นผู้ผลิตสินค้าทั้งหมดนะคะอ่านะคะ อ่าแล้วก็พวกเรานะคะก็เอา สินค้าจากบริษัทมานะคะมาทำงานเครือข่ายกันนะคะมาเป็นผู้นะคะบอกต่อแบ่งปันนะคะงานเครือข่ายท่านจะเห็นได้ว่านะคะเราไม่มีการโฆษณาทางสื่อนะคะเพราะว่าเรารับสินค้าจากบริษัทแล้วเรามาทำการตลาดเองนะคะภาคการตลาดตรงนี้เรามีส่วนแบ่งนะคะถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะก็ไม่น้อยเลยสำหรับคนนะคะที่จะมาประกอบอาชีพโดยตรงตรงนี้เหมือนกับทีมของพวกเราและก็คนทั่วโลกก็ได้นะคะประกอบอาชีพนักธุรกิจเครือข่ายแบบนี้นะคะแล้วแผนรายได้ของเรานะคะที่บริษัทโขงชีมูล จ่ายให้กับนักธุรกิจเครือข่ายนะคะก็ใช้แผนการขายแบบไบนารี่นะคะพี่น้องคะไบนารี่มีแค่สองข้างซ้ายและขวาแล้วก็เป็นงานวิจัยมาแล้วด้วยว่าแผนการขายเป็นแบบไบนารี่นี้นะคะสามารถที่จะทำให้นักนักธุรกิจเครือข่ายเนี่ยประสบความสำเร็จได้เร็วแล้วก็ได้มากจริงๆเป็นไปเป็นประสบความสำเร็จที่จะเป็นจริงได้อย่างมากเลยนะคะณตอนนี้บริษัทเครือข่ายที่เกิดขึ้นมาใหม่ๆนะคะก็จะใช้แผนการขายแบบไบนารี่นี้นะคะมาจ่ายผลตอบแทนให้กับนักธุรกิจอิสระอย่างพวกเรานะคะพี่น้องคะเออนะคะวันนี้ใครผ่านมาไลน์เห็นไลฟ์ผู้ไก่นะคะถือว่าท่านโชคดีนะคะหากท่านนะคะไปทำธุรกิจมาตั้งเยอะตั้งแยะแล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จนะคะลองนะคะลองทักกับพวกเรามาลองทักกับอากุไก่มาหรือว่าทักกับทีมของอากุไก่ได้ทุกคนนะคะที่อยู่ในไลฟ์นะคะว่าพวกเรานะคะทำงานธุรกิจเครือข่ายแบบใหม่นะคะแบบระบบสามเจ็ดห้า Get Rich ของพวกเรานะคะระบบสามเจ็ดห้า Get Rich ของพวกเรานะคะก็ได้เซตระบบจากโค้ชชัยนะคะคุณชัยวัฒน์ลายดวงนะคะพี่น้องคะโค้ชชัยมีประสบการณ์ทางด้านงานเครือข่ายนะคะ แบบออฟไลน์มานะคะสิบสองปีแล้วนะคะท่านก็ได้เซตระบบนะคะจากงานออฟไลน์ทั้งหมดว่าวิธีการทำงานเครือข่ายแบบออฟไลน์ทำแบบไหนท่านก็ได้เซตระบบจากออฟไลน์ขึ้นมาตอนนี้ยกขึ้นมาอยู่บนโลกของออนไลน์นะคะพวกเรานะคะทีมสามเจ็ดห้า Get Rich ทำงานเครือข่ายกันแบบ ผ่านระบบสามเจ็ดห้า Get Rich Get Rich นะคะพี่น้องคะเรานะคะมีวิธีการที่จะจับเงินในอากาศมาใส่กระเป๋ากันนะคะตอนนี้นะคะงานออนไลน์ถือว่าเป็นทางรอดไม่ได้เป็นทางเลือกนะคะพี่น้องคะจะเห็นได้ว่าด้วยนะคะด้วยภาวะโรคระบาดโควิดระบาดมาปีนี้ก็เข้าปีที่สามแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ทุกบางธุรกิจนะคะก็ได้ล้มหายตายจากไปเลยนะคะก็ไม่สามารถที่จะประกอบธุรกิจต่อได้ด้วย ด้วยที่นะคะโรคระบาดตัวนี้บริษัทเออรัฐบาลนะคะก็ประกาศให้ทุกคนนะคะ ทำงานอยู่ที่บ้านไม่ต้องออกจากบ้านนะคะเอางานเอางานมาทำที่บ้านก็เรียกว่า work from home กันนะคะพี่น้องคะหลายธุรกิจเลยนะคะหลายธุรกิจเลยที่ล้มหายตายจากไปนะคะเพราะว่าทุกคนอยู่กับบ้านหมดนะคะแต่ก็มีธุรกิจนะคะบางธุรกิจที่พลิกวิกฤตตรงนั้นให้เป็นโอกาสนะคะหนึ่งในนั้นคือธุรกิจที่ทำกันอยู่บนโลกออนไลน์อยู่ที่ไหนก็สามารถทำงานได้บ้านคุณบ้านท่านบ้านฉันบ้านเธอนะคะขอเพียงนะคะเรามีมือถือกับอินเทอร์เน็ตแบบแรงๆนะคะอาผู้ไก่เชื่อเหลือเกินนะคะว่าทุกท่านที่ได้มาเจออาผู้ไก่ ยืนพูดอยู่นี้ท่านมีนะคะอุปกรณ์พร้อมที่จะ เรียกว่าหาจับเงินในอากาศด้วยระบบสามเจ็ดห้า Get Rich ของพวกเราได้แน่นอนนะคะเพียงท่านเปิดโอกาสให้กับตัวเองเข้ามาเรียนรู้ในระบบของเราแล้วท่านนะคะก็สามารถที่จะจับเงินในอากาศมาใส่กระเป๋าได้แบบพวกเราเหมือนกันนะคะพี่น้องคะอ่ะนะคะเดี๋ยวนะคะผู้ไก่ก็จะแนะนำนะคะแนะนำสินค้านะคะว่าบริษัทโขงชีมูลนะคะระบบสามเจ็ดห้า Get Rich ของพวกเรานะคะเรานะคะการที่จะมาเปิดแพ็กเกจกับพวกเรามีสินค้าอะไรบ้างนะคะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะโค้ชชัยนะคะแปดกระบี่ชัดเจนสวัสดีค่ะโค้ชกุ้งนะคะโค้ชชัยหรือว่าคุณชัยวัฒน์ลายดวงนะคะท่านผู้นี้ได้เซตระบบสามเจ็ดห้า Get Rich ขึ้นมานะคะจาก ก่อนหน้านี้นะคะการทำงาน เครือข่ายนะคะก็นะคะเครือข่ายขายตรงก็คือรับสินค้าจากโรงงานแล้วก็ไปเคาะประตูขายกันตามบ้านเลยนะคะเอาสินค้าจากโรงงานพวกเราทำหน้าที่เป็นการตลาดเองนะคะก็รับสินค้าจากโรงงานโดยที่ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางนะคะพวกเราไปทำหน้าที่ ภาคการตลาดก็แนะนำสินค้านะคะโดยการขายตรงขายตรงคือไปเขาเรียกว่าไปแนะนำถึงตัวผู้บริโภคเลยจะไม่มีการโฆษณาตามสื่อต่างๆนะคะตรงนั้นเราจะตัดนะคะเขาเรียกว่าตัด ตัดค่าใช้จ่ายตรงนั้นมาให้นักธุรกิจนะคะที่ทำการโฆษณา สินค้าของบริษัทนะคะ ตรงนั้นพวกเราก็นะคะทำภาคการตลาดเองก็นะคะไปเคาะประตูขายกันตามบ้านเลย แต่ด้วยด้วยด้วยภาวะโรคระบาดเหมือนที่อาบุไก่นะคะได้บอกไปแล้วนะคะว่าด้วยภาวะโรคระบาดนะคะตัวตัวนี้ก็แต่ณตอนนี้ถึงจะเป็นประกาศเป็นก็เรียกว่า โรคประจำถิ่นไปแล้ว แต่ก็ยังเป็นโรคระบาดอยู่ดีนะคะ ก็ยังระบาดอยู่ แต่ว่าความรุนแรงของโรคอาจจะน้อยลง แต่ถ้าเกิดว่าเราติดเชื้อแล้วก็ยังต้องกักตนเองอยู่ที่บ้านอยู่ดีนะคะ แต่ถ้าเกิดจะดีกว่าไหมคะว่าเราจะไม่ติดโรคตรงนั้นคำว่าเชื้อโรคนะคะ ก็จะไม่เลือกหน้าเลือกตา จะไม่ได้เลือกว่าจนชั้นวรรณะนะคะ หากเราเจอนะคะ เราบังเอิญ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 นะคะ ไปเจอเชื้อโรคเรารับมาตรงนั้น ร่างกายของเราก็ต้องมีการต่อสู้นะคะ ต่อสู้กับโรคร้ายตรงนั้นนะคะ อย่างน้อยก็ต้องนะคะต้องอยู่ที่บ้านนะคะ แต่จะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเรานะคะ ไม่ต้องเจอเชื้อโรคตรงนั้น แต่เราอยู่ที่บ้านเราก็สามารถที่จะมีรายได้นะคะ กับระบบ สามเจ็ดห้า เครดิตของทีมพวกเรานะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ท่านใดสนใจวันนี้ผู้ไก่มาเปิดโอกาสให้แล้วนะคะว่าท่านสนใจที่จะระบบ สามเจ็ดห้า เครดิตเหมือนกับพวกเราทุกคนนะคะ ที่อยู่กันในไลฟ์ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็ทำธุรกิจตัวนี้ผ่านระบบ สามเจ็ดห้า เครดิตกันทั้งนั้นเลยนะคะอ่านะคะ ไม่ว่าจะคนที่ มีงานประจำทำนะคะ คนที่มีงานประจำทำก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จในระบบ สามเจ็ดห้า เครดิตของพวกเรานะคะ อย่างอามีศักดิ์นะคะ ก็มีงานประจำทำอยู่ก็สามารถที่จะรับเงินแสนจากระบบ สามเจ็ดห้า เครดิตของพวกเราได้นะคะ หรือว่าจะเป็นโค้ชซานนะคะ โค้ชซานก็เป็นแอดมินให้ผู้ไก่นะคะ วันนี้อ่าทักกับทุกคนไปได้เลยนะคะอ่าทักกับทุกคนไปได้เลยว่าระบบ สามเจ็ดห้า เครดิตเป็นแบบไหนนะคะ พี่น้องคะนะคะ ก็สามารถที่จะทักกับทุกคนไปได้เลย คนที่ไม่มีนะคะไม่ไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์มาก่อน มาเรียนรู้กับระบบของเราก็สามารถที่จะจับเงินในอากาศมาใส่กระเป๋าได้แล้วนะคะ พี่น้องคะไม่ว่าจะเป็นโค้ชแอมมี่นะคะ หรือว่าเป็นเลี้ยงลูกอยู่กับบ้านเป็นแม่บ้านอย่างเป็นอัพทิปนะคะ อย่างอัพทิปนะคะ ทุกคนนะคะ ก็มีนะคะมีเข้ามาเรียนรู้ในระบบ สามเจ็ดห้า เครดิตแล้วก็มีรายได้กันทุกๆห้าวันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันตัดรอบพรุ่งนี้พวกเราก็จะนะคะ ก็จะโชว์รายได้กันอยู่หน้าหน้า เฟซบุ๊ก กันพลึบเลยนะคะ พี่น้องคะทุกคนมีรายได้จากระบบ สามเจ็ดห้า เครดิตกันทั้งนั้นเลยนะคะ ใครอยากจะมีรายได้กับระบบ สามเจ็ดห้า เครดิตสามารถที่จะทักมากับทุกคนในไลน์นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าทักมาโดยตรงที่อากุไก่ก็ยินดีนะคะ สามารถที่จะ นำพาท่านนะคะ เข้าไปในโรงเรียนระบบ สามเจ็ดห้า เครดิตของพวกเราเป็นโรงเรียนออนไลน์นะคะ พี่น้องสามารถที่จะเรียนรู้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เออนะคะ นะคะพี่น้องคะถูกโฉลกกับใครก็นะนะคะพี่น้องที่อยู่ใน ที่อยู่ในไลฟ์ของอากุไก่นะคะทักกับทุกท่านไปได้เลยแล้วทุกท่านก็จะนะคะพาท่านเข้าไปเรียนรู้ในระบบสามเจ็ดห้า Get Rich ของพวกเรานะคะว่าเรานะคะวิธีการสร้างนะคะสร้างร้านค้าหรือว่าสร้างเพจนะคะในโลกออนไลน์เราสร้างกันแบบไหนพวกเรานะคะไม่ได้เสียสตังค์ในการสร้างเพจนะคะพี่น้องคะแล้วเราก็มีออเดอร์กันทุกๆวันเลยนะคะเราขายสินค้านะคะตอนนี้นะคะเราได้เราได้ยกระบบนะคะตัดระบบแบบเคาะประตูขายตามบ้านมาอยู่บนโลกออนไลน์โดยการสร้างร้านค้ากันอยู่บนโลกออนไลน์ก็เรียกว่าสร้างเพจนะคะเออเราจะสร้างเพจกันแบบไหนก็สามารถทักกับทีมอากุไก่มาได้เลยทุกคนนะคะอากุไก่ก็เปิดเป็นคลังกระจายสินค้าให้กับ ทีมสามเจ็ดห้าเครดิตเป็นคลังแสงนะคะพี่น้องคะท่านเข้ามาทำธุรกิจกับทีมสามเจ็ดห้าเครดิตแล้วเรื่องสินค้าเรื่องการจัดส่งเรื่องสต็อกสินค้า ตรงนั้นนะคะผู้ไก่รับผิดชอบเองทั้งหมดนะคะกับโค้ชชัยนะคะตอนนี้เราสต็อกสินค้าไว้ที่คลังอาผู้ไก่อยู่ที่นนทบุรีแล้วก็ที่กระบี่ โดยที่กระบี่ก็คือที่โมบายโค้ชชัยนะคะทุกท่านเข้ามาเปิดแพ็กเกจกับพวกเรานะคะ รับสินค้าไปหนึ่งชิ้นที่นี่เราไม่ได้มี ค่าสมัครนะคะพี่น้องคะฟรีค่าสมัครไม่มีหัวคิวด้วยนะคะแนะนำใครเข้ามานะคะเราไม่ได้ค่าหัวคิวแต่ประการใดขอเพียงท่านมาเปิดแพ็กเกจกับพวกเรานะคะสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทก็รับสินค้าไปหนึ่งชิ้นนะคะก็รับสินค้าไปหนึ่งชิ้นหลังจากนั้นท่านก็ เอาสินค้านะคะเอาสินค้าที่ท่าน รับไปไปกินไปใช้ดูนะคะสังเกตดูว่าผลตอบรับเป็นแบบไหนพร้อมกับเข้ามาเรียนรู้ในระบบสามเจ็ดห้าเครดิตของพวกเรานะคะไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะคะท่านก็จะมีรายได้กับระบบสามเจ็ดห้าเครดิตแน่นอนนะคะขอเพียงท่านตั้งใจนะคะตั้งใจมุ่งมั่นทำให้จริงทำให้จังนะคะแล้วท่านก็จะได้รับผลมันอย่างแน่นอนเอาไก่รับการันตีให้เลยว่าหนึ่งอาทิตย์ท่านเข้ามาเรียนรู้แล้วท่านก็จะมีความรู้ที่จะหาเงินบนโลกออนไลน์จับเงินในอากาศมาใส่กระเป๋ากันเหมือนทีมของพวกเราได้อย่างแน่นอนนะคะ อ่านะคะพี่น้องคะเดี๋ยวกุ๊กไก่ก็จะนะคะ แนะนำสินค้าของบริษัทโขงชีมูลที่สามารถมาเปิดแพ็กเกจกับทีมของพวกเราสามเจ็ดห้า Get Rich นะคะสามเจ็ดห้านะคะชื่อแพ็กเกจ Get ก็คือพาท่านไป Rich ก็คือรวยนะคะสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทสามารถที่จะพาท่านไปเปลี่ยนชีวิตได้นะคะคำว่ารวยตรงนี้นะคะผู้ไก่ก็ จะให้ข้อจำกัดคำว่ารวยของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะพี่น้องคะบางคนคิดว่าเดือนละสามหมื่นฉันก็รวยแล้วผู้ไก่บางคนบอกว่าสามหมื่นฉันไม่พอนะจ๊ะฉันต้องห้าหมื่นนะจ๊ะผู้ไก่นะความว่ารวยของแต่ละคนก็จะมีความหมายแตกต่างกันออกไปนะคะแต่การที่มาเปิดแพ็กเกจแค่สาม ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท รับรายได้สูงสุดกันเดือนละ เจ็ดแสนห้าหมื่น ที่บริษัทโขงชีมูลจ่ายให้นะคะ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะพาท่านไปเขียนรายได้ให้ดูนะคะ ว่าเราจะเดินทางไปถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น ได้อย่างไร แต่ก่อนที่จะถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น ท่านต้องมาเปิดแพ็กเกจกับพวกเราก่อนนะคะ ถึงจะเดินทางไปถึงตรงนั้นได้ เราต้องเริ่มที่จุดสตาร์ทก่อนนะคะ พี่น้องคะ เราจะอยู่ๆเราจะไปถึงเส้นชัยเลยเป็นไปไม่ได้มันผิดธรรมชาตินะคะ พี่น้องเออนะคะ มันต้องเดินขึ้นไปอย่างขึ้นขึ้นบันไดนะคะเราต้องผ่านบันไดขั้นที่หนึ่งก่อน เราถึงจะถึงถึงบันไดขั้นที่สิบนะคะ พี่น้องเออเราไม่ได้เหาะเหินเดินอากาศได้ การทำธุรกิจก็เหมือนกันนะคะ เราต้องเริ่มจากการเปิดแพ็กเกจก่อนแล้วเราถึงจะเดินทางไปถึงชัยชนะเดือนละ เจ็ดแสนห้าหมื่น ได้อย่างไรนะคะ สินค้าตัวแรกที่กุ๊กไก่จะมาแนะนำ